ประชาชนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่ถูกเพิกถอนไม่ได้รับเงินเรื่องเหล่านั้นจะไปอยู่ในมือของกรมบังคับคดีซึ่งมันกินระยะเวลาอย่างเร็วคือสิบปีให้กองทุนประกันวินาศภัยนี้มีหน้าที่ทั้งในการในการชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยในกรณีของบริษัทที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตเราก็จะจ่ายได้ตามเงื่อนไขของกรมธรรม์นั้นๆนะคะได้ไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อราย
You take my life and light every side. You fade the dark.
ต้องเรียนว่ากองทุนประกันวินาศภัยเดิมเรามีกองทุนหนึ่งเรียกชื่อว่ากองทุนเพื่อการพัฒนาธุรกิจประกันวินาศภัยเราได้รับเงินจากบริษัทประกันวินาศภัยเหมือนกันนะคะแต่เอามาเพื่อเป็นการส่งเสริมธุรกิจนะคะในขณะนั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินพวกสินไหมล่วงพ้นอายุความจะเข้ามาสู่กองทุนนี้นะคะแล้วกองทุนนี้ก็จะเอาไปติดต่อแล้วก็จ่ายให้กับประชาชนเราใช้มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พอปี ห้าหนึ่งเนี่ยเรามีสำนักงานคปภ.เกิดขึ้นขณะเดียวกันในช่วงนั้นเรามีการเพิกถอนบริษัทประกันวินาศภัยบางบริษัทและมันเกิดประเด็นประชาชนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่ถูกเพิกถอนนั้นเนี่ยจะยังไม่ได้รับเงินจากการบังคับคดีจากการชำระหนี้นะคะจนกว่าเรื่องเหล่านั้นจะไปอยู่ในมือของกรมบังคับคดีพอกรมบังคับคดีเสร็จสิ้นแล้วกรมบังคับคดีถึงจะเฉลี่ยทรัพย์สินให้ซึ่งมันกินระยะเวลาประมาณอย่างเร็วคือสิบปีจึงเป็นที่มาว่าณช่วงนั้นสำนักงานคปภ.เราก็เลยมาแก้ไขกฎหมายเกิดขึ้นโดยแก้ไขในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะให้จัดตั้งมีกองทุนประกันวินาศภัยโดยเปลี่ยนบทบาทจากกองทุนเพื่อการพัฒนาธุรกิจประกันวินาศภัยมาเป็นกองทุนประกันวินาศภัยโดยเพิ่มเงื่อนไขขึ้นมาอีกหนึ่งข้อคือมาช่วยจ่ายชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้นะคะ ในกรณีของตอนนั้นเมื่อปี ห้าหนึ่ง เนี่ยเป็นกรณีที่เมื่อกรมบังคับคดีหรือผู้ชำระบัญชีส่งเรื่องให้กับกองทุนและกองทุนก็จะมาจ่ายให้เยียวยาในขณะนั้นเรามองไปที่เคสหนึ่งเราไม่ได้มองคำว่าเจ้าหนี้ต่อรายนะคะขณะนั้นเรามองไปว่าต่อกรมธรรม์เนี่ยไม่เกินหนึ่งล้านบาทแต่พอปฏิบัติมาเรื่อยๆเรามีความรู้สึกว่าในกรมธรรม์บางประเภทมันไม่ได้คุ้มครองแค่ประชาชนแค่หนึ่งรายมันมากกว่าหนึ่งรายมันเป็นลักษณะของกรมธรรม์ประกันกลุ่มเราก็เลยมาแก้ไขกฎหมายอีกครั้งหนึ่งในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะเราแก้ไขตัวพรบประกันวินาศภัยอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของกองทุนประกันวินาศภัยโดยเฉพาะนะคะว่าให้กองทุนประกันวินาศภัยนี้มีหน้าที่ทั้งในการในการชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยในกรณีของบริษัทที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะคะอันนี้ชัดเจนเลยและเราก็แก้ไขจากแต่ก่อนเนี่ยคำว่ากรมธรรม์อะไรเงี้ยเป็นเจ้าหนี้แต่ละรายนะคะใช้เราใช้คำใหม่ว่าเป็นเจ้าหนี้แต่ละรายไม่เกินหนึ่งล้านบาทนี่คือบทบาทที่สำคัญของกองทุนประกันวินาศภัย ที่บอกว่าต่อรายเนี่ยนะคะไม่เกินหนึ่งล้านบาทกรมธรรม์สหกรณ์กอไก่อาจจะมีสมาชิกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยรายในหนึ่งร้อยรายเขาทำประกันไว้หมดเขาอาจจะเป็นลักษณะถ้าเป็นสินเชื่อเนี่ยเขาก็จะระบุไปเลยว่าในกอมีค้ำประกันเท่าไหร่ถ้าเป็นลักษณะเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยเขาก็จะระบุว่าแต่ละรายซื้อในวงเงินเท่าไหร่บางสหกรณ์เนี่ยซื้อเกินล้านนะคะเราก็จะจ่ายได้ตามเงื่อนไขของกรมธรรม์นั้นๆนะคะได้ไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อรายต่อคนไม่เกินหนึ่งล้านบาทเท่านั้น ซึ่งณวันนี้นี่กองทุนประกันวินาศภัยเราได้รับบทบาทของการเป็นผู้ชำระบัญชีด้วยนะคะในกฎหมายปีห้าแปดแล้วก็ทางคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยก็ได้แต่งตั้งกองทุนประกันวินาศภัยเป็นผู้ชำระบัญชีมาแล้วสามบริษัทนะคะสัญญาประกันภัยก่อนเป็นบริษัทแรกแล้วก็มาสัจจะประกันภัยและบริษัทสุดท้ายก็คือบริษัทเจ้าพระยาประกันภัยซึ่งกองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยชำระบัญชีเสร็จสิ้นไปแล้วคือบริษัทสัญญาประกันภัยนะคะส่วนบริษัทที่สองที่กำลังใกล้จะสำเร็จเรียบร้อยก็คือบริษัทสัจจะประกันภัยส่วนภารกิจอันที่ยังคงเดิมอยู่ก็คือการทำให้ธุรกิจประกันวินาศภัยมีความมั่นคงอันนั้นเราก็ยังทำอยู่นะคะ จากเดิมมันจะเจ้าหนี้จะต้องไปยื่นทั้งสองที่นะคะกลายเป็นที่เดียวละตอนนี้จะกลับมายื่นที่กองทุนเพียงที่เดียวเพราะกองทุนจะรับเรื่องเลยในทั้งในฐานะผู้ชำระบัญชีและก็กองทุนประกันวินาศภัยเราจะใช้เอกสารเพียงชุดเดียวนะคะในตอนนี้เนี่ยกองทุนเองเนี่ยด้วยความที่เดิมเรายังไม่มีระบบเราก็จะเป็น paper ทั้งหมดอยู่เพราะฉะนั้นพอกองทุนได้ข้อมูลเหล่านี้มาเนี่ยเราจะต้องมาคีย์ข้อมูลนั้นเข้าระบบเพื่อได้จะประมวลว่ามันมีเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยเท่าไหร่เจ้าหนี้ทั่วไปเท่าไหร่พอเราแยกในตรงนั้นเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยในตัวกฎหมายคือพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยกำหนดไว้ให้นายทะเบียนนะคะคือสำนักงานคปภ.จะต้องเอาหลักทรัพย์ที่บริษัทประกันภัยทุกบริษัทวางไว้ตามสัดส่วนของการรับประกันภัยส่งให้กับผู้ชำระบัญชีนะคะเราจะได้เงินก้อนนั้นมาก้อนหนึ่งทีนี้เราก็จะเอาตัวบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหมดเลยเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยที่ประชาชนยื่นมากับเรานะคะตามระยะเวลาที่กองทุนกำหนดภายในหกสิบวันพอหมดหกสิบวันแล้วกองทุนจะต้องเอามาเข้าระบบเพื่อเราจะได้รู้ว่ามีประชาชนผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่เป็นเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยเป็นจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเราจะเอาตัวเลขเหล่านั้นมาแล้วเราก็จะต้องมาลองคำนวณดูว่าโอเค มันจะมีสัดส่วนได้สักเท่าไหร่กับเงินหลักทรัพย์ที่เราได้จากนายทะเบียนมา แต่ถ้าเราคอยว่าเสร็จหมดเราไม่รู้นะคะอย่างที่เรียนตรงๆว่ามาทันคือเจ้าพระยามีเจ้าหนี้อยู่เป็นหมื่นถ้าเราพิจารณาทั้งเป็นหมื่นนี่กว่าจะเสร็จเนี่ยแล้วเราถึงจะเฉลี่ยให้ประชาชนประชาชนกว่าจะไปได้เนี่ยอีกกี่ปีในตรงนี้คณะกรรมการบริหารเราโดยนำโดยท่านปลัดกระทรวงการคลังนะคะเป็นประธานแล้วก็มีท่านเลขาคปภเนี่ยเป็นรองประธานแล้วก็ทีมของสมาคมวินาศภัยอะไรเหล่านี้นะคะเข้ามาเป็นกรรมการท่านก็ยังมองว่าโอเคเราจะทำยังไงเพื่อจะให้ประชาชนได้เงินไปที่เร็วที่สุดเราก็เลยมาบอกเรียนกันว่าถ้าอย่างนั้นเราจะทำเป็นประมาณการว่าเราจะจ่ายให้เท่าไหร่โดยเอาบรรดาเจ้าหนี้มาหารกับตัวของเงินวางหลักทรัพย์ได้เป็นคร่าวๆเท่าไหร่แล้วเราเอามาเป็นสัดส่วนไปก่อนนะคะเราก็พยายามพิจารณาเท่าที่เราได้กันออกมาก่อนในแต่ละเดือนออกมาเพื่อที่จะจ่ายให้กับประชาชนนะคะในขณะนี้ที่เราทำได้นี่ก็ตกเดือนหนึ่งละประมาณสามร้อยกว่ารายที่เราพยายามผลิตออกมาให้แล้วก็จ่ายไปที่ประชาชนเราก็พยายามผลิตผักออกไปให้ได้ก็ตามนโยบายบอร์ดด้วยบอร์ดก็อยากให้เราเยียวยาประชาชนให้เร็วที่สุดและมากที่สุดแม้แต่ขณะนี้ที่เป็นช่วงโควิดนี่น้องๆก็ทำงานพวกเราก็ทำงานกันทุกคนนะคะในเรื่องนี้ เอ่อตรงตอนนี้นะคะในเรื่องของเจ้าหนี้ที่ยื่นคำขอแล้วชำระหนี้กับกองทุนมีโปรแกรมให้ประชาชนเข้ามาในเว็บไซต์ของกองทุนนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ไอ เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เนี่ยให้เข้ามาพอเข้ามาปั๊บในหน้าเว็บไซต์เราจะเจอเลยว่าให้ตรวจสอบรายชื่อในตรงนี้ประชาชนสามารถใส่ชื่อของตัวเองหรือเลขคำขอหรือบัตรประชาชนถ้าเราอนุมัติแล้วจะมีชื่อปรากฏเลยที่ทำตรงนี้เพราะว่าเรามีจดหมายไปหาท่านแล้วแต่ท่านไม่ติดต่อเราขณะนี้เนี่ยเรามีเจ้าหนี้เนี่ยตั้งแต่ที่เราจ่ายจ่ายออกไปที่เราอนุมัติแล้วมีจดหมายไปแล้วไม่ไม่ไม่ติดต่อเรากลับมาหาเราเนี่ยเป็นหมื่นรายเหมือนกันแต่ถ้าถามว่ารายไหนอยากจะติดตามกับเราว่าเคสของเขาเนี่ยได้รับอนุมัติหรือยังหรือเราอยู่ในขั้นตอนแค่ไหนจะติดต่อผ่านเราเข้ามาในทางหน้าเว็บเพจของกองทุนเองหรือ Facebook ของกองทุนหรือจะมาโทรศัพท์มาหาเราเรามีเจ้าหน้าที่ตอบตรงนี้ตลอดนะคะ การจ่ายเงินเป็นไปตามนโยบายเลยนะคะต้องเรียนว่าตั้งแต่ท่านปลัดท่านเดิมท่านปลัดประธานของกองทุนเองนะคะที่ท่านเองก็อยากให้กองทุนมีความโปร่งใสในเรื่องของการทำงานเราใช้การระบบในการโอนเงินนะคะเราจะไม่จ่ายเช็คหรือจ่ายเงินสดให้กับใครทั้งสิ้นเราโอนเงินจากบัญชีของกองทุนเองไปยังบัญชีของเจ้าหนี้รายนั้นๆเลยนะคะโดยเราจะผ่านธนาคารกรุงไทยนะคะทีนี้จะมีประเด็นนิดนึงอาจจะมองว่าถ้าเราไปกรุงไทยกับกรุงไทยด้วยกันเนี่ยมันก็จะได้รับเงินภายในวันนั้นเลยแต่ถ้าข้ามจากกรุงไทยไปเป็นกรุงเทพไปเป็นกสิกรมันจะใช้เวลาเคลียริ่งประมาณสองวันนะคะมันก็จะมีเวลาตรงนั้นหน่อย